สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
อืม เหนียวเนาะเหนียวเหนียวไปเนาะ
ก็เริ่มฉาบภายใน
เหนียวละ
เหนียวเหนียวติดดีนะ
แล้วนะคะเนาะ
หืม
รอบบ่าย
เหนียวเหนียวติดติดดี
อืม
นี่
เออ ก็เป็นการฉาบปูนแบบ
โอ้
อาชีพ
ตากเต็มจอเลย
อืม ดาบเต็มจอป่ะ
อืม
อืม
ได้ที่ซอสเด็ดข่อยมาเนี่ย
ผมอยากทำมากเลยนะผมอยากลองลองมากเลยแต่ว่า เดี๋ยวว่าอะไรดีเนาะ ขอเวลาให้ตัวเองก่อน อืมโอ้โห ไอ้กี้มันเหยียบเอวเพราะเอวเอวเอวไม่มีเลย
เอลดี <laughs> เดาดีเหรอ
เอว
เจ็บ
ยังยังเลย
ที่ไหน
เจ็บคือการอดเอา
อู
ก็โดน้แต่แล้วโดนเลย
คนไม่เลย
อะไรนะ
ฮะ
ถ้าผมทำถ้าผมทำอะไรจะทำใช่ไหม
เหรอ เออ
เดาดี
โอ้ไอ้ที่พูดอยู่ในนู้นก็ใช่ไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่า
ใช่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันคนไหนพักก็พักคนไหนเราทำได้ก็ทำ
อืม ไม่ผมดูโดนเต็มผม คนคือโดนเต็ม อืม
ล่าสุดพี่บ่าวบอกว่าผมโดนเต็มเต็ม
เออสวยเนาะ อืม
โอ้ย
ล่างน้ำเปล่า
อืม ไอ้มาหาไม่เปียอาลโว
อะไร
ไอ้เตะกระโตยไป
ใครใคร
โกโกไล
คืออะไรวันนั้นละ
เออตัวพี่เสื้อพี่บ่าวด้วยตัว
แต่ว่าน่ารักว่ะ
เออ พี่เสื้อเล่านะ
อืม
ไปดูแอดไนนะคะ
เสื้ออยู่
ทางโน้น
เที่ยว
ตาโทรศัพท์เธอแล้วนี่นะ นี่แอดไนบายการคีเบเจอจะละ แอดไนก็ นี่ ขีดร่องนะคะเนาะ ให้มันสวยงาม เมื่ออาคีอามาพอเดออาละคี
ทำไว้กันเลย
โจเดอโจเดออีกจะตะทำไม แอดไหนก็ขีดร่องอยู่ข้างนอกนะคะเนาะ ส่วนข้างในก็ พี่เอกพี่บ่าวโกโกไลท์ ฮะ นี่ นี่แอดไหนล้างมือ โกโกไลท์ก็ผสมปูน พี่บ่าวกับพี่เอกก็อยู่ข้างในนะคะเนาะช่วยกัน เริ่มฉาบข้างในละ ปวดแขนนะคะแต่ใจสู้
ปวดแขนแต่ไม่ปวดใจ
อืม โอ้ ล่าสุดตะอานะคะ
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
เป็นหลุม
ผมลงมือมันหนาว
พูละ
เรามันเรา โอ้ฟ้าห้องเมื่อกี้
คืนนี้แหละฝนตกหนักน่ะ
ไฟฟ้าพูดอะไรกับฝน ติดไฟพูดอะไรกับฟ้าผ่า
ก็ก็ไลฟ์นะคะ
ไม่กลัว
อ่าครั้งนี้แล้วเรา ในอยู่ที่อยู่ที่สองครั้งแล้ว
เรื่องเรื่อง
อืม แต่ไฟเยอะเลย
โทรศัพท์คอยทำไมยิบยับยิบยับอ่ะ ล่าสุด
ไปนั่นดันสัญญาณ อ้าว
ก็ก็ไลค์ก็ขลนปูนรอ ทีมงาน
ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะไม่สวย
อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวอะไรกับฝน
ก็เฮ็ดคือเฮ็ดเล่นเลยบ่ปั้นแม่งสมัยเด็กน้อยนะนะขี้ตมหัน
งานนี้
เดี๋ยว
โกโกไลทำเหมือนสมัยเด็กน้อยนะคะ ปั้นขี้ตม
ตัวปูนจะอะไรปูนอ่ะบน เอาเอาเอากดกดไว้หน่อย เออลง เออ เออ
ชาวบ้านขี่รถผ่านก็มองว่าเขาทำอะไรกันบ้านนี้
ตอนนี้ทำอะไรกับพวกนี้วะ
อืม
แป๊บเดียวใช่ไม่ถึงห้านาทีครับผมเออ แปดนาทีเสร็จแล้วแผงนึง สูตรนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผมนำไปใช้ได้นะครับ เอฟ ซี แต่ขอร้องว่าพื้นต้องสะอาดนะครับผม
ถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่สวย
เพราะว่ามันจะเกิดตากดินตากหินขึ้นมาจะฉาบยากหน่อย
ประโยชน์
นะเสร็จแล้วนะ
ต้องทำให้มันสวยสุดๆ
คลิปนี้ก็ฝากอย่างนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าค่อยพบมาพ่อกันใหม่นะครับผมรอครับรอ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 สวัสดีครับ อ๋อมันบลมเลย
จะดึงปลั๊กออกเมื่อกี้เด้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ